เข้าที่รวมพลเพื่อรับฟังคำชี้แจง เนื่องในพิธีปล่อยแถวประกาศสงครามกับยาเสพติดจังหวัดมุกดาหารประจำปี 2566 ภายใต้ชื่อยุทธการเปิดฟ้าเมืองมุก มีจำนวนยอด 340 นายครับ
เพื่อป้องกันสถานศึกษาให้เป็นพื้นที่สีขาว พื้นที่ที่ปลอดภัยอยู่เสมอ และให้กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สร้างความเข้มแข็งให้กับครอบครัว และสนับสนุนการบำบัดรักษาโดยชุมชน ด้านการสกัดกั้น ให้กองทัพเพิ่มความเข้มข้นในการเฝ้าระวังการลักลอบนำเข้า และส่งออกยาเสพติด ตามบทแนวชายแดน ด้านการปราบปราม ให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติดำเนินการเชิงรุกในการเครือข่ายจับกุมนายทุนและผู้เกี่ยวข้อง ด้านการยึดอายัดทรัพย์สิน ให้สำนักงานปปส.บูรณาการอย่างใกล้ชิดกับสำนักงานปมง.และกรมสรรพากร ในการขยายผลยึดทรัพย์ ผู้ค้ายาเสพติดที่นำเงินจากยาเสพติดไปฟอกเงิน และให้หน่วยงานศาลและอัยการ เร่งรัดกระบวนการทางคดียาเสพติดให้มีความรวดเร็วขึ้น ด้านการบำบัดรักษาฟื้นฟู ให้กระทรวงสาธารณสุขเร่งรัดจัดทำกฎหมายลำดับรอง หรืออนุบัญญัติ กฎกระทรวงระเบียบประกาศต่างๆ สำหรับใช้ในการบำบัดรักษาคัดกรองผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติด แล้วนำเข้าสู่กระบวนการอย่างเหมาะสม โดยจัดตั้งสถานที่บำบัดรักษา เปิดปฏิบัติการ ยุทธการเปิดฟ้าเมืองมุกในวันนี้ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้มอบนโยบายว่า ปัญหายาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติ และเป็นหนึ่งใน 12 นโยบายสำคัญของรัฐบาล เน้นย้ำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมมือกันดำเนินการตามแผนปฏิบัติการป้องกันปราบปราม และแก้ไขปัญหายาเสพติด ระยะเร่งด่วน 3 เดือน เพื่อ
สำหรับวันนี้วันที่ 31 มกราคม 2566 นะครับจะเป็นการเปิดยุทธการเพื่อ ประกาศสงครามกับยาเสพติดของจังหวัดมุกดาหารนะครับ หลังจากนั้นภายในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ทุกอำเภอพร้อมด้วยส่วนราชการที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นทางตำรวจทหารและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับ จะได้ทำการตรวจค้นจู่โจมผู้ค้ายาเสพติดในพื้นที่ทั้ง 7 อำเภอของจังหวัดมุกดาหาร เพื่อให้มีผลในเชิงประจักษ์ในการตรวจค้นจู่โจมนะครับเพื่อ ขจัดปัญหายาเสพติดในพื้นที่ให้หมดไปจากจังหวัดมุกดาหารโดยเร็วนะครับ แล้วก็จะดำเนินการตามแผนปฏิบัติการเปิดฟ้าเมืองมุกนี้เป็นประจำทุกเดือนทุกเดือนโดยต้องมีการ รายงานผลชี้วัดในเชิงประจักษ์ให้กับทางจังหวัด และก็รายงานให้ทางอำเภอทราบ